อยู่นี่ใบกะเพราอยู่นี่
ก็คือสิบเอ็ดโมงครึ่งเหรอหรือว่าสิบเอ็ดโมงสิบนาที
สิบเอ็ดโมงสิบนาที สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจินนะครับ ผมมีหยังหลายพี่น้องจะมาเด็ด ใบสะอมไว้ใส่แกงคั่วหอยขมจ้า แกงคั่วหอยขมแล้วก็แกงส้มสะอมพี่น้องเนี่ยโคตรโคตรสวยเลย ทำตำบักหุ่งให้แซ่บ แกงคั่วหอยขมนี่จะจะขายดีนะพี่พี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยเป็น signature ของของของร้าน
ไม่ เปิดพวกไฟเนี่ยพวกขึ้นเลย
เนี่ย
วันนี้กับสิบมีอย่างมากมายก็มาเด็ดใบกะเพราคือเก่าพี่น้องเลย
หยิบไปเลยหยิบไปเลยพี่น้อง
ไก่
หยิบไปเลยไอ้ต้น
หยิบไปเลย
เดี๋ยวดิให้กินน้ำก่อนดิ ยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวระหว่างร่มมันนี่ก็พ่อว่าอยู่เนาะ
พี่น้องเนี่ยเขาจะเด็ดเอายอดแล้วก็เอาใบด้วยนะ เนี่ยดึงออก จะใส่อันนี้จะทำกี่ เมนูพี่ อันนี้ หนึ่ง แกงหอยใช่ปะ
แกงหอย
แกงส้ม
มามื้อนี้กับใบกะเพราก็เอามาเอามาให้คอยในทางนี้
กับแกงส้มชะอมกุ้ง
มีสองเมนูพี่น้องเอ้ย
เอามาให้
จะอม
แมวไอ้แมวไอ้เพื่อนกะเพรานั้นได้คิดก็ไปเกลือมันไหม ฮะ
อืม
คิดก็ไปเกลือมันแมวมันเพื่อนกะเพรา
ที่ไหน
เพื่อนในกะเพราไง
ไหนอะ
ที่ร้านเก่าอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่ได้ไปเกลือมันแล้ว
ก็เขาเจ้าของร้านเขามาทำแล้ว
เด็ดใหม่นะ
จะไปได้ยังไงอะ เมื่อคืนเข้าแวะเข้าไปเติมลม
มาเด้อพี่น้องเด้อเด็ด
สงสารมันเหมือนกัน
อาจารย์ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เด็ดอมช่วยเบ้า จินน้าหน่อยจ้า
มึงไม่เอามาไว้ที่ห้องวะ
ไม่มามันคืออยู่นี่
ทำตำมะฮุ่งทำ ทำตำซั่วแซ่บพี่น้องชม ใส่แกงหน่อไม้ อื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจนะ แกงส้มนี่เขาใส่เฉพาะแกงหอยแกงพวกหอยขมพี่น้องแล้วก็ แกงส้มชะอมกุ้ง สองเมนู เมนูนี้จะ ได้ขายดีเพราะมันอร่อย ทำงานสร้างฝันพี่น้องเอ้ย
นกเป็นทองมาก
อันนี้ก็บ่อต้นนะพี่น้องครับ
นี่ก็สิมีอย่างพี่น้องเอ้ยก็มาเฮ็ดบ้านนอกดำ
ที่มานั่งอยู่นี่ก็บอกมีเงินกันทั้งนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
เออถ้ามีเงินจะมา นั่งนี้ทำไม
ถ้ามีเงินป่านนี้นอนห้องแอร์แล้ว
ทุกคนก็หาเลี้ยงชีพเป็นของตัวเอง
แหม
หาหาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
มีไปก็
บางวันก็ไม่มีกินเลยพี่น้อง
แต่จะดิ้นรนมาจากบ้านก็ย้อนมันบ่มีเลย ไม่แล้ววะ ไม่แล้ววะ
แมน
อ่า อ่าแทบล้มแทบตายก็ย้อนมันบ่มี เฮ้ย
มาทำมาหากินบอก
พี่น้องพี่ พี่พี่พี่น้องพี่
โอ้ ขอโทษหลายๆ
พี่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 
มาละ
นั่งได้นี่นั่งได้
มาพี่เบิ้งนี่พี่
มาละได้ละ
มาสมาสบายที่พี่น้องในบ้านใกล้พี่น้องกินเนี่ย
สบายดีสบายดี
อ่ามันสิมานั่งมันยังไม่แล้ววะ
เป็นงานมีหลาย
นอนอยู่เพื่อนกูเลยเนาะ
แผนกเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกับ เบื้องต้นต่อกับ แผนกล้างชามแล้วก็
ฮะ
แผนกทำของคาวแผนกทำอาหาร
อะไรวะ
แผนก เด็ดผัก
มันไปก็มีฝันของตัวเอง นั่นแหละวะ
เออ
หาตังค์ใครอยากได้อะไรก็หาตังค์ซื้อเอา
อันนี้คือ พริกพริกคนสวย
สวยมาก
แล้วนี่ก็คนหล่อเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บ่าวต้น ยิ้มอย่างเดียวพี่น้องนะ
ฮะใช่ให้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดเห็นมาสามคนแล้วเนี่ย
จะดีอยู่สินะ
ดีดี เห็นทั้งโลกเลยนะพี่
อืม
เขาจะได้รู้ว่าเราทำงานหาหาเงิน
เผื่อพ่อแม่พี่น้องจะสงสารพวกหนูมั่ง
คนทำงานอยู่ร้านก็มีสองประเทศได้พี่น้องเด้อลาวกับไทย แต่ พม่าก็ออกแล้วมื้อนี้ ออกออกไปคนหนึ่งแล้ว พักผ่อน
เอานึกคนลืมวันนึก
อันนี้เขาใส่อะไรบ้างพี่
ใส่ชูชี
เออ แล้วก็
แล้วก็
ไข่เจียว
ไข่เจียวโบราณ
อืม เบิร์ด สองอย่างใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้เขาใส่ซูซี่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี กายมาทางนี้ครับมาแวะอุดอุดหนุนได้นะครับ
มาแวะรับประทานข้าวได้นะพี่น้องเด้อ
ร้านซิวแพกุ้งเผา สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
เดี๋ยวท่านใจพี่น้องเลย
ทำตำบักหุ่งครับพี่น้องส้มตำ ถูกสองร้อยคนวันอังคาร ไปนั่นแหละ
เป็นอะไร
อย่าไปซีเรียสกับงาน เราทำทุกวัน ตื่นมาก็ต้องทำงาน ต้องทำเหมือนเดิม
มีงาน
ห้องน้ำเสร็จแล้วนี่หว่า
อาจจะเซตวันนี้ เหลือทาสีนะ
น่าจะไม่ทามั้ง
ฮะ
ไม่น่าจะทามั้ง
ไม่ท่าบอก
ปล่อยอย่างนั้นหรือเปล่า
เราจะถ่า
เออ
เราจะถ่า
เอาพี่น้องมานี่ก็ลาไปก่อนเด้อ พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อเราสาวบ้านพี่น้องเด้อ ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไปพ้อคลิปหน้าของพ่อเราสาวบ้านกันพี่น้อง บายสวัสดี
สบายดีพี่น้องเอ้ย